กินอะไรไหมอ่ะเอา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 แล้วอันนี้คือการล่อหมาอ้วนนะคะ ออกมาสิอ้วน สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่มาชวนทำเมนูง่ายๆนะคะ ก็คือไข่นะคะ ก็คือไข่เจียวนะคะ แต่เป็นแบบไข่เจียวนะคะอ่าปลาแซลมอนนะคะ ดูแลขนสุนัขนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของตาได้ดีนะคะ อย่างที่สองที่แม่จะเตรียมเลยก็คือแครอทให้พี่แสบนะคะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ ตามด้วยแครอทนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือนะคะ เจ้านี่เลยนะคะ ก็คือปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจียวกันนะ โดยที่เราจะใช้น้ำมันนะคะ ในที่นี้ก็คือน้ำมันมะกอกคือน้ำมันเบียร์นะคะ เพื่อบำรุงขนพี่แสบด้วยนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไข่เจียวปลาแซลมอนนะ เราก็เอาปลาแซลมอนบดนะคะ มาทำซึ่งอันนี้แม่ซื้อที่แมคโครนะกิโลละแปดสิบห้าบาท ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะ ใช้ได้หลายเมนูมาก แล้วก็บำรุงขนได้ดีมาก แล้วก็เรื่องความจำสุนัขได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปเจียวกันค่ะ บำรุงขนนะคะ โดยการใช้น้ำมันนะคะมะกอกนะคะ เท่านั้นนะคะ อ่า ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะ แต่มันก็บำรุงขนได้เยอะอยู่ นะคะ ใช้กระทะเทฟลอนนะ เพราะมันจะได้ใช้น้ำมันน้อย รอจน อ่า น้ำมันกับกระทะร้อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ มันจะค่อนข้างไม่ใหญ่นะ เพราะว่ามันจะเกาะตัวเป็นก้อนๆนะคะ ที่เกิดจากปลาแซลมอนนั่นเองค่ะ มันก็จะพอดีคำต่อหนึ่งมื้อนะ อันนี้นะคะ คุณแม่ทำแค่หนึ่งมื้อ ถ้าเกิดคนอื่นทำแม่แนะนำนะว่าให้คุณแม่คนอื่นนะคะทำไว้นะคะเอ่อเป็นคล้ายๆไข่เจียวห่อไปเลยอะ ทำหนึ่งเดี๋ยวเราอันนี้เราก็ได้ไข่เจียวปลาแซลมอนเพิ่มเสิร์ฟพี่แสบกันนะ รอให้เย็นอีกแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟพี่แสบกันค่ะ ก็เริ่มเสิร์ฟแล้วนะ ดูดูดูนะ ดูนะ ตึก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  กินอะไรไหมอ่ะ เอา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  เอาแล้วอันนี้คือการล่อหมาอ้วนนะคะ ออกมาสิอ้วน นั่น ต้องป้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ภาชนะของพี่แสบกันเนาะ อ่ะมาใส่ให้เขาดีกว่าเลย ให้เดินออกมามั่งเหอะ ไม่เดินไม่ไหวนะตัวอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูนะคะ ขี้เกียจมาก ช่วงนี้ยิ่งช่วงหน้าฝนนะคะ พี่แสบจะเป็นหมาขี้เกียจนะคะ ดู <laughs> ต้องแซะ พี่แสบอ่ะ โอ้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 แซะแซะต้องให้ไปถูกก่อนนะคะ เดี๋ยวทำหน้าของใส เป็นยังไงบ้างคะ ไข่เจียวปลาแซลมอนนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ บำรุงขนนะคะ ช่วยในเรื่องความจำนะคะ เพิ่มโอเมก้าสาม รวมถึงช่วยเรื่องตาของพี่แสบได้ดีมากๆ จากแครอทนะคะ เพื่อนๆว่างๆลองไปหาปลาแซลมอนบดนะคะ ในที่แมคโครนะคะ กิโลหนึ่งถูกมาก แปดสิบห้าบาทนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่แสบและคุณแม่คุณพ่อ ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ